กดนี่ติ
บ่ต้องกดบ่ต้องกด
กดบ่โอ้บ่ต้องกด
เราก็เว้าไปนำก็ได้
เออ
พาชมสวน
เออมื้อนี้เฮามาชมสวนแต่ว่าอากาศดีดีเนาะมื้อนี้ อากาศอันมืดอากาศบ่แดด
ที่บ่รู้ว่าต้นไผ่อิหยัง ต้นมะพร้าว
ต้นไผ่แต่ว่าหมู่หวานๆติล่ะ
บ่รู้ว่าไผ่หยัง
อืม
เฮาย่างไปนี่ก่อนแล้วเฮา
เอ
ออกพุ่นเนาะ
อย่างไปเบิ่งบักอันต้นนั้นนั่นแหมต้นอิหยังอันพี่นางเก็บเมื่อวาน อืม ต้นนี้ต้นยาดีนี่
ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่
เออ กินเมื่อวานจะนะ <laughs> ตาสวด มันส้มมันฝาด
อันนี้ต้นยังบ่รู้เลยว่าต้นมะขามแขกบ่
โอ้บ่แม่น
ต้น
ต้นนี้หยังกินกับลาบงัวนั่นแหม
อันนี้แคป่านะคะ
เออแค่ป่า
ต้นมะขามเทศ
เออ ต้นมะขามเทศ ต้นพร้าว
ต้นขี้เหล็ก
ต้นขี้เหล็กก็งามงามมาเก็บเมื่อวานนี่ก็ตาหนึ่งอันนี้มันเก็บบ่เบิดนี่มันเป็นนั่น มันเป็นเพี้ยตัวอา
ติ
ข่อยเลยพอยี่อินว่าจะเอา
พุ่นต้นนั่นอ้วนรั่วอยู่พุ่น
เฮ้ยไปเด็ดเอาเถอะแม่คันวางซั่น
เปียมันต้มแล้ว
ติอันนี้มันเป็นเพี้ย ก็เลยบ่เอา
ต้นบักม่วงอุ้ยพี่น้ำบักม่วงสุกบักม่วงสุก
ใส่ล่ะ
นี่
โอ
เดี๋ยว
้
สุก เอ้ยบ่ได้สุกมันเป็นน้ำดอกไม้สีทอง
โอ้มันเป็นสีนั่น
น้ำดอกไม้สีทอง
อืมงามข้างนอกล่ะเบิ่งถ่ายเอากันพุ่น
นั่นแหละ
เออ
น้ำดอกไม้สีทอง อันนี้ ต้นนี้คือปลูกเข้ามาในเห็นเนาะ อันนี้บ่รู้ว่าบักม่วงอีหยัง โอ้ยอันนี้เน่า
บักม่วงแก้วบ่อืม
บักม่วงแรด บักม่วงแรดบ่เด็ดเลยเด็ดเลย
เออเออ
มันดำ
อืม
แมลงวันทองกิน
อืม
มันแจ้งบ่พี่นะ
แจ้งอยู่
เออบักม่วงหลายพันบ่รู้ว่าต้นบักม่วงหยังแน่
อืม พุ่น
สงสัยสิเป็น
งามคัก
นั่นนี่คือเหี่ยว
เออ
สงสัยสิเป็นบักม่วง อิหยังก่อพี่น้ำบักม่วงอั่นเขากินหอมๆมันอกร่องบ่
บักม่วงแก้ว บักม่วงเอิกล่องอืม
อันนี้ก็สุกแล้วเริ่มสิสุกแล้ว
อืม อืม
สุกต้นนี้ก้นเหลือง
อืมพุ่นก้นเหลือง
ก้นเหลืองแล้ว
อืม
เอออันนี้บักม่วงอีหยังนอนนี่ หน่วยป้อมๆนี่หน่วยป้อมๆบ่แม่นบักม่วงใหญ่เด้หน่วยป้อมๆบ่รู้ว่าม่วงอีหยัง
คือต้นบักม่วงใหญ่เนาะ น้อยบักม่วงป้อมติ อืม
รู้แต่ว่าหน่วยป้อมๆนั่นน่ะเห็น
มีสุอย่างเนาะ
มีหลายอย่าง
มีสุหลายพันธุ์หลายนั่น ก็บักพร้าวก็ใหญ่เหรอ อันนี้อันสวนอันออกติอา
แม่นทางออกตั้งแต่แรกเห็นบ่มันปิดทางออกมันเลยปลูกต้นไม้บ่ได้เห็นบ่หม้องนี้
ติ เออ แต่ว่าเรามาปลูกอีกก็ได้เดะล่ะ
ปลูกได้
เออ
เพราะว่าคันถ้านั่นอาจจะปิดหม้องนี้ก็ได้เดะนี่
อืม
เนาะ <coughs> นี่หม้องนี้ก็ปลูกได้อยู่นี่
อืม ปลูกได้เบิดล่ะ
อันนี้ต้นหยังนี่พี่นาง
ต้นบักสะท้อนติโอ้ต้นยางต้นยางยางนา
ต้นยางบ่ ยางนาเป็นจังซี่บ่
แมน
สองต้นเลยบ่
แมน ต้นยางนาต้น
เรียกว่าต้นจิม
บ้านเฮาก็สิเอิ้นจั่งซั้นล่ะจ้ะ
อันนี้ฟังทั้งพี่นางชายสาน้ำน้ำนี่
พุ่น พุ่นน้ำสาน้ำ
ต้นบักพร้าว
วิวงามคักเบิ่งตะไคร้เนี่ยพุ่น
ต้นบักพร้าวใหญ่แล้วนี่
เออ พุ่น น้ำ
นี่ต้นมะลุม มะลุมก็มาอยู่ติดต้นแบบนี้เนาะ
อันเดี๋ยวเพิ่นตัดออกกินเด้เพิ่นไว้มันต้นใหญ่
แต่ว่า มันก็นั่นอยู่ล่ะอันถ้ามันขึ้นมันซ้อนกันไปนี่เฮ็ดจั่งใด
ช้อนก็ตัดออกตัวลูก
มันเสียดายต้นแบบนี้เนาะ
เอาบักมี
ต้นอันนี้ก็อยากได้ไว้เด้
มันมีแล้วดีอยู่ไสล่ะ
ที่ไสบ่มีมีแค่นี้
มีอยู่ของเฒ่าจิน ของเฒ่าอำ
ต้นแค่ โอ้บักนี่บักนี่
เออ
เลยบักใหญ่เลย
มึงเนี่ยหน่วยแม่แต่อยากหัวแต่
สองลูก
งามเนาะ
บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยัง
เนี่ย พันแสบด้วยล่ะ
บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยังคือกัน
เพิ่น เพิ่น
ต้นบักม่วงอันนี้ต้นบักม่วงหลวงพี่อันยุทธพระอาจารย์สนิท
ให้อ่ะ
ให้อยู่บ้านหนองบัวลายแหม
ติโอ
ที่มาหนองบัวลายแล้วให้
้
แล้วให้
เออ
ต้นบักใหญ่หนึ่งเลยกับหนักกว่าพุ่นละต้นน่ะน้องหนักกว่าต้นนั่นของข่อยละต้น
นั่นขึ้นรอกันเลย <laughs> เออสวยดี งามดีผักเกษตรบ้างเนี่ยผักเกษตรเตี้ยมีแต่หน่วย ผักเกษตร ลงต้นน่ะยังก่อนต้นกระโดน
ต้นกระโดนแมงกินหมดแล้ว
ผักกระโดน ผักกระโดนน้ำผักกระโดนบ้าน
อันนี้ต้นบักนาว บ่รู้ว่าบักนาวหยังนาวเป็นบ่
ต้นบักนาว
โอ้นี่แม่สะออนต้นนี้พี่นางต้นบักนี้
มองต้นบักมี่ซะมางามแท้เนาะเอ้ยน่าฮัก งามดี
สะออน ต้นบักทันใหญ่กว่านี้ ต้นแค่ปลา
ต้นแค่ปลา
ต้นผัก
ผักกระเดา
พุ่นต้นน้อยๆก็ได้กินเด้ต้นมะม่วง
พุ่นน่ะ ต้นบักมี่
ต้นบักม่วงน้อยๆก็ได้กิน
ต้นบักม่วงพุ่นน่ะดกกักซาก
อันนี้สิเป็นบักม่วงอกล่องเนาะ
มีแต่หน่วยเออม่วงเอิกดอลอง บางสาน้ำมีแต่ปลาปลาก็หลาย หลายคักหลายแนวปลาก็ได้
ปลาก็ปล่อยหลายแล้วเด้นี่
เออ อุดมสมบูรณ์มื้อนี้บ่แดด
บักม่วง
พุ่นบักม่วงดก
อ่อนซ้อนมาแล้วก็บ่อยากกลับ
แม่น
มาแล้วบ่อยากเมือเลย พุ่นน่ะนอนพินก็ นอนพินก็มี ที่น้าไม่ให้กินมันจะว่า
นกเจาะไอ้แมงเจาะนั่นล่ะมันของหวานเนาะ <chuckles>
ชมสวนชมทุ่ง
มันก็ไผ่แน่พุ่น ตื่นขึ้นแล้วก็สิมาหดตัว
เดินนี่เอาไว้ถ้าปลูกบ้านหลังน้อยๆอยู่คนเดียวแล้ว
ว่าแม่นอยู่คนเดียวดอกอยู่กับแฟน
ปลูกบ้านหลังน้อยๆไว้ถ้าอยู่ ตรงนั้นก็เฮ็ดข้าว
เดินนี่ก็เฮ็ดข้าว
เดี๋ยวกำลังไลฟ์สดอยู่ กำลังนี่อยู่
อากาศมันดีมื้อนี้
อันนี้เสาโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์พุ่น เนี่ยค่ำมาก็แจ้ง
ไฟแจ้ง
มีทุกสิ่งอย่าง
อันนี้ ทองอุไรทองอุไรมิกกี้เมาส์มันจะออกสีส้ม อันนั้น ทองอุไรจะออกสีเหลือง นี่สีส้ม อันนี้สาขุดไหม
สาหน่วยใหม่น้ำเต็มแล้ว ต้นมะพร้าว มีสุขสิ่งอย่าง เจ้าของสวนก็สาวสวยงาม
เฮ็ดไว้ เวลามาอยู่ สิได้มีหม่องอยู่บรรยากาศดี ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อ
แม่น
บักม่วงอยากกินก็มากินได้ขายบ่แพงขายถูกๆ
<laughs>
ไปเจ้าย่างไปบัด ไล่เจ้าบัดนี้ มือกล้องมือถ่ายวิดีโอ
<chuckles> อันนี้เอาลืมมองต้นบักนาวสิอ่ะ
อันนี้ต้นใบบักกูด
โอ้ใบมะกรูดก็มี
นี่ต้นบักกูด
แม่นตะไคร้ใบมะกรูดยำต้มปลา
ตะไคร้บักกูดต้มยำเอาปลาขึ้นมาครบ
ต้มยำ คันแม่บักสีดาบ่ทันนี่เบิ่งอยู่
นี่สีดาฝรั่ง
สีดาฝรั่ง
ฝรั่งกิมจู อันนี้ฝรั่งอีหยังบ่รู้สี
เอาสิ
ฝรั่งหลากสี ฝรั่งสะเดาต้นมะม่วงอันนี้เฮ็ดนานี่ทุ่งนา เฮ็ดข้าวกิน
ต้นสะเดาต้นคูน
ม่วง
ต้นคูน
แม่นบ่
แม่น
ต้นคูนเคยเป็นจั่งซี้
ติเอา
มันต้นแดงบ่
บ่
มันเป็นต้นคูนแต่อันนี้
ติ
ต้นไผ่
สะเดาไผ่
โอ้บ่อยากกลับกรุงเทพเลยเด้อบอกตรงๆ ม่วง ต้นน้อยๆก็ได้กิน เกษตรผสมผสาน ยังบ่ได้มีครบทุกอย่างดอกแต่ค่อยๆค่อยๆปลูกค่อยๆเป็นค่อยๆไป บ้านทุ่งอีหลี ถนน ต้นหม่อน อันนี้ของนากอบ ของน้องสาว
ดอกไม้บัดนี้อา ดอกไม้บัด
ยังบ่เว้าไปนั่นเขาลงอยู่นั่นป้าเว้าดอกไม้
ฮะ ลงดอกไม้เนี่ยจะมาคักแถวงามคักแถวมีทุกสิ่งอย่าง
ถ่ายวิดีโอ
ดอกไม้ก็คัก
ไปไล่
เนาะ มึงเนี่ย ต้นนั้นคุณนายตื่นสายสินี่แม่นบ่
ดอกไม้ใหญ่ จานเจ้าว่าของนางนี้
งามคัก
ต้องไปเรียกเดี๋ยวได้เดี๋ยวเบิ่ง
เนี่ย
บัว
ว่าแต่กี้บ่เห็นบ่เปลี่ยนเจ้าบ่เปลี่ยนเนาะ
มาเอาแม่เจ้าอ่ะ บัวบางมาอย่างนี้
เห็นบักย่ามันเฮ็ดเอาผู้ใดมาเฮ็ดมันไปตัด
ของก็เฮ็ดงานนี่อยู่
บัดนี้กับนั่นกับไปเฮ็ดอัน
ทุ่งหนองนาโมเดล อันนี้ทุ่งหนองนาโมเดล
เฮ็ดกิ่งไม้อยู่นี่
อันนั้นไปเกี่ยวออกยังไงคือบ่ทุบบ่รถ
น้องนาโบเดียว
อะไรฝีมือนะความว่ามันมึงด้วย
ทุ่งหนองนาโมเดล
กูสมองอ่ะล้มม้วนล้มง่วงผง
พุ่นบรรยากาศคักยามมื้อเช้า
มันไปจะไปเกี่ยวออกว่ามันจะบ่แม่นแต่มันทุบ
เดี๋ยวไปเสียบ เอ้ยจอมไล่สดนี่ก็ได้ ร้อยขายหมูไล่สดทีละ3 ชั่วโมง
ไล่ก็ไล่เด้อจะได้กลับมาดิ
จังไฟสิเป็นนางเฝ้าเบิ่งปานนั้น
เอา
ไล่แล้วนี่
ก็ยังคอยเบิ่งตะเนาะ
แล้วเอาจาก10 นาทีก็พอละ
บ่เบิ่งก็ซ้ำไล่ไว้ซื่อๆนี่
เบิ่ง บัดหิวข้าวจั่งซี้จับกินแล้วพ้องไล่พ้องกินข้าว
ว่าได้เจ้ามานำเด้อ
นี่เจ้าของสวนนี่
เต็มเมื่อนั่นน่ะมาโลด
<laughs> เจ้าของสวน
ขึ้นเรียนง่ายงามคือว่าอะไรเอาเนี่ยโอ้โหมันขึ้น
น้ำ
ลวด
ไปเนี่ยปล่อยด่านนอน
เดี๋ยวไปเสียบกันเด้ออันนั้นแมวพันธุ์เขาอยู่ไหนเหรอ
ไอ้
ลุงอินป้าปาง
เจ้าหอไปเห็นมันเสียอยู่
แมวพันธุ์ไว้เจ้า
หอยเรื่องหัวละหอย
มา
ก็บักลาเนี่ยบักลาสาย
เล่นนี่ซุมื้อ
แม่นของยายนวลตัวนี้
บอกนะบอก
โทรอยู่เดี๋ยวสิโทรหาเลาอยู่
นี่คือบอกว่าแวะมาหาอ้ายหา
แวะจั่งใดเลาบ่มีรถมาบ่สะดวก
ผู้ใด
กินแม่นของมึงบ่นี่เนี่ยค่ะเนี่ย
คือบอกรถพอตอบมันก็ลอยกันตัวอยู่ปักไฟของปานวล
ไสบ่อันนี้ของป้านวลลูก
อย่าแม่นเอานั่นเห็นบ่ขนาดว่าของเจ้าของอย่างนี้ผู้ใดแต่งให้นี่บ่
บรรยากาศบ้านทุ่ง
มา
ป้ายายนวลจำของเจ้าของของไว้
เอ้ ยยายนวลเสียสินครับเนาะเราจำบ่ได้
ไอ้จ่าลงไป มึงก็ไปเบิ่งกัน
ลูกเมีย
เร็ว
อันม้วนม้วนที่ใส่แล้วแกะแล้วไม่อยู่ใส่วะ
เจ้าเอาไป
บ่ข่อยเอาว่างไว้ข่อยเห็นเจ้าเมียนแล้วหมู่บ้านนี่
เอาไปเก็บหอยอยู่หัวเจ้า
เอาอันแกะแล้ว
บ่ได้ไลฟ์สดดอกสูถ่ายวิดีโอไว้
อ๋อสิได้เอาอันแกะแล้วเห็นมันเบิดทีเดียวไป
เจ้าเอาไปเจ้าไป
ให้ค่าล้างถ้วย
ให้ขึ้นมาแล้วข่อยเห็นเจ้าเมียนอยู่วัน
โอ้ยเจ้าให้
ให้กันละบ่
ไปนี่เป็น
ให้ซ้ำนั่นล่ะมันให้ซ้ำนั่นล่ะ
นี่นี่หมู่บ้านมันอยู่นี่กับกันไก่ตัดกิ่งหมู่บ้านนี่
ให้ค่า
อา
บาทนี่
หัวโล้นไหม
คือลมฝนสิตกบ่
ข่อยเลยเห็นว่าเจ้าหยิบไว้ไว้ใส่จังมองนึงนะ
ให้ค่าล้างถ้วย
นี่บ่อนนอนเพิ่นพุ่นอู้ได้ฟีลบรรยากาศมีเปลนอนพร้อม
เออ
นั่นดิ นี่ดิ
มื้อนี้